นักข่าวพลเมืองวันนี้ติดตามเรื่องของแรงงานเพื่อนบ้านนะคะซึ่งเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและก็มีการทำงานของกลุ่มสตรีนานาชาติพันธุ์ไปลงพื้นที่ร่วมกับครูนอกระบบที่จังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อติดตามการทำกิจกรรมร่วมกับแรงงานข้ามชาติเพื่อที่จะเรียนรู้และเฝ้าระวังโควิด -19 ด้วยค่ะ
การแพร่ระบาดของโควิด -19 กลับมาใหม่ หลายพื้นที่ต้องกลับมาเตรียมการเฝ้าระวังอีกครั้งนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ด่านชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมา ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ที่บ้านจ้องอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ ที่ติดกับประเทศเมียนมา กลุ่มอาสาในพื้นที่ ตั้งแต่ครู กลุ่มพัฒนาสตรี ล่ามชุมชน ที่จะเข้ามาช่วยสื่อสารกับพี่น้องแรงงานข้ามชาติ และแรงงานบนพื้นที่สูง ไปจนถึงกลุ่มสาธารณสุข ที่จะมาช่วยดูแลเรื่องสุขภาพ พวกเขารวมตัวกันครับ ในชื่อกลุ่ม ครูนอกระบบ ร่วมกันลงพื้นที่ทบทวนความรู้การเฝ้าระวัง พร้อมป้องกันโควิด -19 ในชุมชนบ้านจ้องอีกครั้งครับ
ขอให้คนอบรม ตั้งใจภาคความรู้โดยจากคุณหมอ
ในเมื่อโควิดระบาดตั้งแต่เดือนมกรานะคะปี 2563 เนาะเราก็เน้นย้ำในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็การล้างมือมาตลอดนะคะแต่ว่ามันก็มีหย่อนยานไปบ้างเนาะหลังจากที่เหตุการณ์มันสงบแต่ตอนนี้มันกลับมาระบาดอีกครั้งเราก็ต้องมา เน้นย้ำในเรื่องของการล้างมือแล้วก็ใส่แมสอีกครั้งหนึ่งทั้งผู้ใหญ่และก็เด็กค่ะ
ถ้าโควิดมันเป็นเรื่องของคนทุกคนเนาะในแม่สายเนี่ยพี่คิดว่านะมันไม่ใช่เรื่องของคุณหมออย่างเดียวเนาะมันจะระวังกันได้เนี่ยมันต้องเป็นหูตาของชาวบ้านและคนในชุมชนด้วยกันเอง ให้คอยดูแล้วก็คอยจับตาและเฝ้าระวังว่ามีใครเข้ามาในชุมชนเราไหม
พวกเขากลับมาตื่นตัวกันอีกครั้งนะครับ หลังสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยเพิ่มขึ้น ชาวบ้านคือหน่วยย่อยในชุมชน ที่ต้องช่วยกันจับตา สังเกต และสอดส่องครับ
พอมีการข้ามแดนเข้ามาของคนที่ทำงานในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ เราก็จะได้เห็นว่าก็มีการตื่นตัวนะคะ มีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมคัดกรองนะคะ คนที่จะเข้าไปในที่ชุมชนเรื่องของการวัดอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากการปัดฝุ่นความรู้แล้ว ก็จะเป็นการดูแลกันในชุมชนนะครับ ตั้งแต่การสำรวจตัวเองไปจนถึงการสำรวจชุมชน เพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยป้องกันและลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นครับ